ฮัลโหลกายอยู่กับผม เจ เอ็กซ์ Bonball นะฮะ วันนี้อยู่กับเกม Modern Warship Patch Update ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะฮะ ห้าหนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะครับสำหรับ patch นี้นะครับ ก็จะมีตลาดเสริมเข้ามานะ ตลาดเสริมเข้ามาหนึ่งตลาดนะฮะวิธีเข้าตลาดนะฮะ ก็คือกดขีดสามขีดด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็ไปที่ตลาดนะฮะ อยู่ใกล้ๆ clan เลยนะฮะ และแถมขวาล่างนะครับ จะมีในเรื่องของการรับ Art Coin นะ Art Coin นะฮะหนึ่ง Art Coin นะฮะต่อชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะประมาณเหมือนเดิมเหมือนรับทองเหมือนรับที่อัปเกรดเลยนะฮะงั้นเราไปดูตลาดเลยเพื่อความไม่เสียเวลาเนาะกดไปที่ตลาดปุ๊บนะฮะ ของที่ให้มาก็จะมีจำแนกแยกกันไปนะฮะว่ามีอะไรบ้างถ้ากดเรือนะฮะก็จะมีเรือโชว์นะฮะว่าเท่าไหร่บ้างนะฮะตอนนี้ก็คือมีคนประกาศขาย เอส เอ็ม เอส สามสิบเอ็ด ก็คือเรือ Battle Pass เนี่ยนะฮะในราคา สามร้อยสิบสี่ Art Coin นะฮะเพราะว่าตัวนี้เด็ดสุดนะฮะ เนาะแล้วก็ God Corp แล้วก็ ตามด้วยความโหดของเรือเลยนะฮะสังเกตได้ว่า Art Coin ยิ่งแพงยิ่งเยอะเนี่ยแปลว่าเรือลำนั้นโหดมากนะครับโอเคส่วน Arsenal Ship นะฮะก็ยังไม่มีการประกาศขายผมได้ทำการใส่คำสั่งนะฮะ ว่าต้องการซื้อเนี่ยไปแล้วนะฮะก็ทำให้เห็นว่า คำสั่งของผมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ รับซื้อหนึ่ง Art Coin นะครับก็คือรอคนมาขายนี่แหละ นะฮะถ้าเขามาขายเนี่ยผมก็ เอ่อซื้อได้เลยประมาณนี้นะยังไม่ยังไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ายังไม่กดขายของเนาะ โอเคอันนี้ก็คือคร่าวๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของโดรนนะครับก็มีให้ซื้อขายเป็นตู้สองร้อยห้าสิบเก้า ฮาร์ด สองร้อยเก้าสิบห้า Art Coin บี วัน หกร้อย Art Coin อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง เบลักต้าโคตรโหดนะฮะอยู่ที่ สองพัน Art Coin นะฮะแล้วทำไมสกอร์เปียน สกอร์เปียนมาอยู่ในโดรนวะ เออน่าจะมี bug อยู่นะฮะแล้วก็เครื่องบินต่างๆนะครับ นะ เอฟ สาม นี่คือคนต้องการเยอะเพราะว่ามันเทพนะฮะนะต้องบอกก่อน มันโจมตีได้เร็วนะฮะจบจากจบ damage นี่มีคนมาขายเพิ่มเรื่อยๆนะฮะ เครื่องบินขับไล่นะฮะมิกสี่สิบเอ็ดนี่ก็คือแบบ the best ละ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ต่างๆนะฮะมีคนขายคามอฟอยู่ที่ สองพัน นะฮะ หรือว่าต้องการนั่นเองนะฮะส่วนรายการยังไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไม่ได้กดซื้ออะไรเลยเพราะว่าผมมีอยู่ศูนย์ Art Coin นะแล้วก็พวก เอ เอ ปืนใหญ่อะไรอย่างงี้ของของ Battle Pass ยังไม่มีเนาะ โอเคนี่ก็จบกันไปนะฮะส่วนเรือนี่รายการสิ่งที่ฉันอ่าสิ่งของของฉัน สิ่งของทั้งหมดที่ขายได้เออ นะ ส่วน ข้อเสนอของฉัน ก็คือเสนอไปว่าฉันต้องการ ซื้อในราคาหนึ่ง Art Coin นะฮะถ้าใครเผลอขายให้เราเราก็จะได้ลำนี้ไปนะฮะ ประวัติการซื้อเรา เราจริงๆประวัติศาสตร์เรา <laughs> ประวัติศาสตร์นี่คืออะไรวะเนี่ยเขาขายเหรอ น่าจะเป็นประวัติการซื้อขายกันเนาะ ที่เขาทดลองกันมานะ มาอ่ะเดี๋ยวเราลองขาย สักหนึ่งอย่าง ขายเป็นอะไรดี ซูสี่เจ็ดแล้วกันอ่ะมีสามชิ้นเอ้ยกดผิด ซูสี่เจ็ด ขาย ในราคา ค่ามีค่าธรรมเนียมด้วยนะฮะเวลาขายนะ มีราคาเราตั้งไว้สมมุติว่า ยี่สิบสามเท่าเขาแล้วกันมีค่าธรรมเนียมนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าธรรมเนียมทั้งหมดนะ เราก็ขายไปหนึ่งลำ นะครับ หนึ่งลำจะได้ทั้งหมด สิบแปด อาร์ตคอยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสมมติเรากดขายไปปุ๊บ อ้าวเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ให้ขายหรอ ก็นี่ไงยี่สิบสาม อาร์ตคอย อ๋อไม่สามารถขายไอเทมที่ติดตั้งได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นไอเทมที่ยังไม่ติดตั้งคุณไม่ได้เป็นเจ้าของรายการนี้ต่อไปเฮ้ยขายแล้วเหรอ ฉันขายไปแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงฉันขายไปแล้วนะฮะนี่คือการขายของเราถ้าถ้ามีรูปบ้านก็คือการขายของเรานะฮะ โอเคที่เหลือมาดูกันอีกทีว่าจะขายได้เท่าไหร่นะ โอ้มีคนขายแบบอัพด้วยเฮ้ยมีอัปเกรดขายด้วยนะฮะอันนี้คือรายละเอียดของเขาคร่าวๆนะครับ นะส่วนรายละเอียดจิตเจาะหรือจริงเดี๋ยวรอมีการแจกอาร์ตคอยหรือว่ามีอาร์ตคอยจริงๆนะฮะแล้วผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะฮะในเรื่องของตลาดผมก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่โชคดีเจอปืนนะครับ